ก็จงพราวพราวพราวสักดาวมันดัง
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh วีต้า รุ่นสกัดเข้มข้น plus คามูคามู ไทยประกันชีวิต
เป็นใครนั้น เธอจงพราวพราวพราว
คุณผู้ชมคะยังอยู่กับ พราวไนท์ นะคะ วันนี้เรากำลังประมวลภาพความทรงจำแง่มุมคำคมต่างๆของแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการของเราตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ ยังมีสาวอีกสาวหนึ่ง เป็นมัณฑนากรพูดได้ห้าภาษา
อ๋อ
คุณแม่ของเธอเนี่ยอยากให้เธอทำงานใน ยู เอ็นแต่เธอก็มุ่งมั่นที่จะเป็นชาวนา
ค่ะ
ใช
เพราะอะไรรู้ไหม
่
ก่อนเป็นชาวนามันมีเรื่องเธอน็อกในห้องน้ำถึงสามครั้ง คุณหมอก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าเธอเป็นอะไร แต่เธอต้องกลับไปพักผ่อนและเปลี่ยนวิถีชีวิตในเรื่องของการกินใหม่ทั้งหมด เธอก็เลยหันมาปลูกข้าวกิน ปลูกผักกินโดยปลอดสารพิษ
อืม ค่ะ
นะคะ เรากำลังพูดถึงคุณนกกบณัฐวรรณคำคล้าย ซึ่งปัจจุบันเธอเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพลินข้าวบ้านจำได้ไหม
อืมจำได้
โอ้ยทำไมจำจำไม่ได้
อื
พี่ตั๊กนี่ไปถึง
คนนี้ก็ไปแจ
ม
ที
ม
่
ใช
อืม
พาคุณผู้ช่มไปบุกถึงสุพรรณบุรี
ตัวเองไป
อืม
ไปเกี่ยวข้าว แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่นุ่นประทับใจ
อืม
นอกจากเรื่องของคุณนกกบก็คือคุณป้าท่านหนึ่ง ท่านเคยทำนาแบบปกติเลย
อืม
แล้วท่านก็บอกว่าท่านอยากไถ่บาป
อืม
อืม
แล้วก็เปลี่ยนมาทำนาอินทรีย์
ตั้งแต่แรกเลยกบจำได้ว่าถามว่าทำไมถึงอยากอยากอยากมาทำนาอินทรีย์ด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเชิญแบบพูดน้ำตาซึมนะน้าบอกว่าเหมือนเขาฆ่าผู้บริโภคทางอ้อมมาทั้งชีวิต
เหมือนเอาของที่มีพิษไปให้เขากินอยู่ตลอดเวลา
อืม
ก็มันก็รู้สึกว่าเรานี่ทำเหมือนทำบาปอะพอได้มาทำอย่างนี้เลยดีใจ ปลื้มใจ
เราก็มีหน้าที่การงานที่ดีเราก็ไปศึกษามาหลาย ๆ ที่นะคะ แต่มันเหมือนเราศึกษาออกนอกตัวหมดเลยอะค่ะ แต่ว่าพอเราได้มาทำใกล้ชิดกับข้าวใกล้ชิดกับธรรมชาติ ได้มาสัมผัสชีวิตจริง ๆ อย่างเงี้ย down to earth เงี้ยมันมันกลับมาที่ตัวเอง ต้องบอกว่าการที่ทำเพลินเข้าบ้านมาเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ทำให้ให้กบเนี่ยได้เจอความสุขที่แบบง่ายที่สุด เป็นความอิ่มเอมใจของชาวบ้าน เป็นความรักตัวเขาก็ภูมิใจ เราได้ไปสัมผัสเขาเราก็เหมือนได้รับพลังงานดีๆกลับมา ไม่เคยเข้าใจคำว่าอิ่มใจจนมาทำเพลินเข้าบ้าน
อย่างน้อยนะคะ อยากจะบอกทั้งสองแล้วคุณผู้ชมด้วยว่าคุณนกกบ
อืม
นะคะ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เวลาไปซื้อปุ๊บก็
อ๋อ ก็ต้องดูก่อน
ก็ต้องดูว่าอ๋ออันนี้เป็นเกษตรอินทรีย์หรือเปล่าได้อะไรจากคุณนกกบเยอะมาก
ใช่ ซึ่งเธอพูดถึงแขกคนสุดท้ายของรายการในคืนนี้นะคะประทับใจมาก
อืม
ผู้หญิงเก่งและแกร่งคนนี้เลยซึ่งปัจจุบันนะคะ
อืม
ท่านรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ซึ่งตอนที่มาร่วมรายการของเรายังไม่ได้เป็น
ยังเลย
ยังไม่ได้เป็น แล้วก็มองมองเห็นแววแล้วนะ ว่าเป็นคนที่แกร่งอย่างที่เปิ้ลว่าจริงๆ
ค่ะ แล้วตอนนั้นในรายการเนี่ยเปิ้ลเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยจะเห็นมุมมองใหม่ของคุณน้องว่าจริงๆคุณน้องเป็นคนที่อ่อนโยน มีมุมมองทางด้านศิลปะ
อ่า
แล้ววันนั้นที่เปิ้ลชอบคือว่าคุณน้องเนี่ยต่อต้านคอร์รัปชัน
ใช
อื่ม
เรื่องของงานศิลปะ
อืม
อันนี้นุ่นประทับใจค่ะ เพราะว่าตอนที่คุณน้องมา คุณน้องนำเรื่องของศิลปะเข้าไปเยียวยาความรู้สึกของนักโทษในเรือนจำที่ให้วาดภาพออกมาเป็นภาพ
อืม
แล้วแต่ละภาพก็มีความสวยงามในตัวเอง
อืม
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ กลับไปชมเรื่องราวความประทับใจเหล่านี้พร้อมๆกันเชิญค่ะ
อ๋อ นี่คุณน้องสะสมอะไรอ่ะ
ก็ดูหน้าดูหน้าพี่ตั๊ก
ค่ะ
เดี๋ยว
จะเป็นคนที่ชอบของ
นี่ขออนุญาตยก
เรียบง่ายอะค่ะแต่มีความหมาย
ยก สิ่งนี้นะคะ
คุณน้อง
นี่ น้องคะ
สะสมใบไม้เหรอคะ
อันนี้ใบไม้สีทองใช่ค่ะ
เขาเป็นอันนี้ธรรมชาติเขาเลยเหรอคะ
อันนี้ปลูกกันเยอะทางภาคใต้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อต้นใบไม้สีทอง
นอกจากใบไม้มีก้อนหินด้วยนะคะ
ก้อนหิน
มีหินด้วย
คือมองไม่มีค่าก็ไม่มีค่า แต่จริงๆสำหรับเราเนี่ยเราสามารถมองเห็นค่าคุณค่าของมันในความเรียบง่ายของมัน
อืม ค่ะ อย่างนี้อย่างนี้มีที่มายังไงฮะไหมคะ
อันนี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นลูกชายทำให้หรือไงเนี่ย
โอ้ยน่ารัก
อ๋อ
ไม่แน่ใจลูกชายหรือลูกสาว
จัง
เขาบอกว่าชอบ เขาก็เลยไประบายสีแล้วเขาก็มาพันพันพันสกอตเทป
รู้สึกเขาจะพันสกอตเทปด้วยนะ พูดถึงเรื่องหินเนี่ยนะ
อืม
มีคนมากระซิบข้างหู
ฮะ
บอกไปไหนหิ้วไปด้วย
confirm
เนอะ
อืมมีคนมายืนยันนะคะ
เนอะ
ผู้ช่วยส่วนตัวของพี่น้อง ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องแพรวาวัฒนฝรั่งกูลค่ะ หรือว่าลูกสาวของพี่น้องนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อลูกสาวลูกสาวเดี๋ยวย้ายมาคุยตรงนี้อ๋อ
ลูกสาวคนสวย
อ๋อเดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องความสวยและที่มาที่ไป ขอยืมดูกระเป๋าคุณแม่หน่อยนะคะ โอ้โห นี่ไง
โอ้ย
นี่ไงได้ยินว่าหนักมากเลย
ได้ท่าด้วย
นี่ข้างในนี่มีอะไรใส่ทุกอย่างเลยโอ้
ใส่ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่าง
มีก้อนหินไหนไหนลอง
นี่ไงก้อนนี้
เดี๋ยวก่อน โอ้อันนี้ก้อน
ปกติคุณแม่พกกี่ก้อนคะแพรวา
ก้อนเดียวอะค่ะ แต่ก็จะสลับไปเรื่อยๆ
คือแต่ละก้อนเนี่ยบางทีเราก็จะจำได้ว่าอันนี้เราไปเก็บมาจากที่ไหน แล้วเราก็นึกถึงอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเอ่อเวลาเรารู้สึกยังไงเนี่ยบางทีชอบกำก้อนหินเหมือนกับว่าเราเราได้พลังจากเขา
ได้พลัง โอ
แล้วเหมือนกับ้ทำให้เราได้ทบทวนตัวเราเอง
เนื้อความเชื่อ
พี่พกอะไรคะ
พี่ พี่พกแป้งกับหวี
ชัดเจน
คุณน้องมีลูกกี่ท่านคะ
มีสองค่ะไม้ไผ่คนโตลูกชายแล้วก็แพรวาคนที่สอง
สองมีน้องแพรวา เห็นไหมก็ยังชื่อเป็นแถวแถวต้นหมากรากไม้อะ น้องแพรวาคุณแม่ดุไหม
ก็เป็นบางเรื่องอะค่ะ ถ้าเป็นการทำการบ้านอะไรประมาณนั้น คุณแม่ก็จะดุหน่อย แล้วคุณแม่ถ้าคุณแม่เห็นคุณแม่ก็จะมาดุ แล้วก็บอกว่าเนี่ยทำไหมทำให้เสร็จทำให้มันดีๆ
อ่า เอ่ออาจจะติดมาจากเวลาทำงานกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่อยากให้ทุกอย่างเต็มร้อย เราอย่าคิดว่าเราจบแค่นี้นี่คือดีสุดแล้ว ถ้าเผื่ออย่างนั้นเราจะไม่พัฒนาอะไรเงี้ยก็จะพยายามส่งต่อความรู้สึกไปที่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ต้องให้คุณน้องเป็นคนเล่าเรื่องของการนำศิลปะบำบัด
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เราชอบศิลปะใช่ไหมแล้วเราก็ตัดสินใจว่าศิลปะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต สมเด็จพระเทพ
ค่ะ
ในช่วงประมาณสักสิบปีหลังเนี่ยท่านก็เคยปรารภมาครั้งหนึ่งบอกว่าถ้าเผื่อสนใจศิลปะจริงๆเนี่ยอยากให้คิดถึงคนอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งสังคมอาจจะลืมเข้าไปอีกเช่นกัน ก็คือคนที่อยู่ในคุก แล้วท่านก็มี article อันหนึ่งมาให้อ่าน เป็นศิลปะบำบัดในคุกที่อังกฤษ แล้วท่านบอกว่าอยากจะให้มีโครงการอย่างนี้ที่ประเทศไทย ศิลปะเนี่ยจะทำให้คนค้นพบอิสรภาพ ค้นพบความสุข ถึงแม้ว่าตัวอาจจะออกไปไม่ได้ แต่ว่าเขาจะสามารถค้นพบสิ่งที่ดีงามในที่นั่นได้นี่อันนี้จะเป็นของนักโทษค่ะ
อ๋อนี่เหรอคะ
บางคนนี่เริ่มจากศูนย์เลยนะคะ ไม่ไม่ได้เป็นแล้วพอพอเขาได้มีโอกาสแล้วก็มีเวลาเนี่ยเหมือนค้นพบตัวเองอะค่ะ อันนี้งานน้องแพร
อันนี้น้องแพรเหรอ
ไม่ใช่นักโทษนะ
ตอนอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ที่จริงเพิ่งทำมาเองอะค่ะ
แต่นี้น้องประทับใจเขามากแล้วก็อยู่ดีเขาเข้ามาคล้ายๆมาเซอร์ไพรส์น้องเนี่ย
ยังไงคะ
เขาข้างหลังเขาก็จะเขียนไว้ บอกให้แม่ Wingless Angel เราอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีเราไม่พูดคำหวานกับกันนะคะ
น้องแพรวาอยากจะบอกอะไรคุณแม่หน่อยไหมคะ
ก็ให้คุณแม่รักตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะคุณแม่เขาจะเป็นห่วงคนอื่นก่อนเสมอ แล้วก็ก็ทำงานน้อยๆหน่อยเพราะคุณแม่ก็แก่แล้ว
อ๋อ เราไม่ชอบคำนี้เลย
แค่รักคุณแม่นะคะ
ก็จะเป็นเรื่องราวความประทับใจตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากแขกรับเชิญ ที่เราประมวลมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เราจะมีเหล่าคนดังที่จะมาร่วมแชร์แรงบันดาลใจสำหรับปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้เราได้ฟังกัน ดูจบแล้วขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดี ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรโดโรธีเพอร์กินส์ค่ะ
ของนุ่นจากซานโรค่ะ
ของเปิ้ลจากเข็มอิสระและเครื่องประดับจากเซตเต้ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้จูนอยู่ที่ลานพาร์คพารากอนนะคะกำลังรอปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่สุด ซึ่งเขาบอกว่าจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า โฟร์ ดี Sensory จะเกิดขึ้นในคฤหาสน์ข้างหลังนี้แหละค่ะ จะน่าตื่นเต้นขนาดไหน เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันค่ะ โฟร์ ดี Sensory ถือเป็นนวัตกรรมที่แสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่ผสมผสานงานด้าน Visual and Sound Digital Projection Mapping ดนตรี และการแสดงในรูปแบบ Theatrical Performance ให้ผู้ชมเปิดประสาทสัมผัส ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส เพื่อสร้างจินตนาการและเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต โอ้โห โชว์สุดตระการตาจริง ๆ นะคะ กับเทคโนโลยี โฟร์ ดี Sensory ต้องบอกว่าดูโชว์ดี ๆ แบบนี้แล้วเนี่ย เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาก ๆ เลย คิดว่าคุณผู้ชมคงอยากทราบแล้วนะคะว่าแรงบันดาลใจของเหล่าคนดังในการใช้ชีวิตคืออะไรบ้าง เราไปคุยกับพวกเขากันค่ะ
สำหรับผมแรงบันดาลใจน่าจะเป็นเรื่องของอาความรักเราขับเคลื่อนโลกใบนี้ด้วยความรักมันจะต้องดีแน่นอนครับ
ผมว่าเด็กทุกคนมันมีมีความฝัน หลาย ๆ หลาย ๆ ฝันนะผมว่าไม่ใช่ฝันเดียวโอเคมันอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งฝันที่คุณอยากจะมุ่งเข้าไป แล้วก็อยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดครับ
ใครที่อยากมีส่วนร่วมกับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฮาส์ออฟวอล์กเกอร์ทีเอช ดอท คอม หรือว่า call center ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด กันได้เลยค่ะ ไม่ว่าแรงบันดาลใจในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นจากอะไร ขอให้คุณใช้แรงบันดาลใจนั้น ในการทำให้ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ ในโอกาสนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ คุณผู้ชมทุกท่าน พี่ตั๊ก พี่เปิ้ล แล้วก็น้องนุ่นด้วย ขอให้ปีหน้าเป็นปีแห่งความสุข แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาค้นหาแรงบันดาลใจพร้อมๆกัน แล้วก็ทำให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ที่ถึงนี้นะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนา มีความรักอยู่เต็มหัวใจ และมีครอบครัวที่มีความสุขค่ะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะ สุขภาพจิตใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขอให้ทำทุกอย่างด้วยความสุขและรอยยิ้มค่ะ
ขอให้สิ่งที่พี่ตั๊กและพี่เปิ้ลอวยพรคุณผู้ชมนะคะ ประสบความสำเร็จทุกท่านได้มีความสุขจริงๆ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านมาก จากใจของพวกเราทีมงานพราวไนท์ค่ะ
ทุกคนนะครับก็ chasing star ก็คือว่ามุ่งหวังยังไม่ทราบว่าเราจะไปได้ไกลแต่ก็ยังไงก็ยังไม่หยุดเดินจนกว่าจะได้มาครับ
ให้แรงปรารถนาที่งดงาม สร้างคุณค่าให้กับชีวิต